งานลิ้นติดโปรแฟร์ปี หกสิบเจ็ด กลับมาแล้วค่ะทุกคน รอบนี้นะคะ เขาจัดที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาพระราม สาม ซึ่งงานนะคะมีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม ตั้งอยู่ที่ชั้น LG เลยค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะมีร้านของกินเยอะมาก โดยวันนี้แพรจะพาไปกินหลายร้านเลยค่ะ ใครอยากรู้ว่ามีร้านอะไรนะกินบ้างนะคะ ต้องตามมาดูรีวิวกันเลย ทันทีที่ลงมาถึงนะคะ ก็จะเห็นร้านของกินละลานตาเต็มไปหมดเลยค่ะ ร้านแรกที่แพรมาแวะนะคะ เป็นร้านวุ้นแฟนตาซีชื่อว่าไฉไลวันนี้นะคะแพรจัดเป็นวุ้นกล่องเล็กค่ะ กล่องละ หกสิบ ซึ่งส่วนตัวนะคะ แพรชอบวุ้นลอดช่องมากๆเลยค่ะทุกคน รสชาติน้ำกะทินะคะ มีความหวานมัน เส้นลอดช่องกับตัววุ้นคือไม่แข็งค่ะ และถัดมานะคะ เป็นร้านเค้กหน้านิ่มที่ขายมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ชื่อว่าร้าน Royal Crown Bakery นะคะ ซึ่งตัวเค้กหน้านิ่มหน้าชาเขียวเขานะคะ รสชาติชาเขียวเข้มข้นมาก เนื้อเค้กคือนุ่มไม่ฝืดคอ และต่อมานะคะเป็นร้านลินหมี่ไก่ฉีกของเจ้านี้นะคะ จะเป็นหมี่ไก่ฉีกแบบกล่องใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้กล่องละ แปดสิบเก้า ใส่เส้นกับไก่มาเต็มกล่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วข้างบนนะคะเขาจะโรยเป็นกระเทียมเจียวกับตั้งฉ่ายมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหนังไก่กรอบปรุงรสมาให้โรยแบบนี้นะคะ ซึ่งปริมาณเส้นนะคะให้มาเยอะมาก เส้นหมี่เหนียวนุ่มนะคะ และที่สำคัญคลุกน้ำซอสมารสชาติกลมกล่อม เติมแค่พริกป่นก็อร่อยแล้วค่ะ และร้านถัดมานะคะ คนต่อคิวเยอะมาก ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจแจนค่ะ ของเจ้าเนี่ยเขาจะเป็นข้าวแต่นน้ำแตงโมนะคะ ข้างบนจะโปะด้วยทุเรียนกรอบ ซึ่งอยากจะบอกว่าข้าวแต่นเขานะคะ กรอบฟูกำลังดี เนื้อไม่แข็ง และทุเรียนข้างบนนะคะ ก็จะมีความกรอบมันกินเพลินค่ะ ใครชอบข้าวแต่นต้องจัดเลยนะคะ กล่องละ หกสิบ ต่อมานะคะ เป็นร้านขนมเบื้องค่ะ ชื่อว่าร้านป้าแตนขนมเบื้องมอเกษตรนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นขนมเบื้องกล่องละ หกสิบ จะได้ทั้งหมด หก ชิ้น สามารถคละไส้ได้ ไส้ของที่ร้านนะคะ จะมีทั้งไส้หวานฝอยทอง ไส้เค็ม แล้วก็แบบโบราณที่ไม่ใส่ไส้ครีมค่ะ ซึ่งตัวที่มีครีมนะคะ ไส้ครีมกับตัวไส้ที่ใส่มาคือกำลังพอดีพอดีกัน และแป้งเขานะคะ ก็บางกรอบ ไม่ได้เป็นแป้งแบบแข็งๆนะคะ ตัวครีมก็รสชาติหวานกำลังดี ไม่หวานจนเลี่ยน ถัดมานะคะ แพรเดินมาจัดทับทิมกรอบน้ำกะทิค่ะ เป็นของร้านทับทิมกรอบ ซึ่งวันนี้แพรสั่งเป็นทับทิมกรอบใส่กับมะพร้าวกะทิเชื่อม แล้วก็ขอแบบน้ำแข็งน้อยนะคะ อันนี้ถ้วยละ หกสิบ มะพร้าวกะทิเชื่อมคือชิ้นใหญ่นุ่มหวานฉ่ำเลยค่ะ และถัดมานะคะ หันมาเจอร้านโรตีค่ะ ของเจ้าเนี้ยชื่อว่าเบญจรงค์โรตีชาชักปัตตานี ที่หน้าร้านนะคะ เขาก็จะตบกับตีแป้งนะคะ ทอดกันใหม่ๆแบบนี้เลย ซึ่งตัวแรกที่แพรสั่งนะคะ เป็นโรตีทอดบางกรอบชิ้นละ สามสิบ พอม้วนออกมาแล้วนะคะ จะเป็นโรตีม้วนยักษ์แบบนี้เลยค่ะ ตัวโรตีนะคะ แผ่นบางกรอบกำลังดี กินตอนร้อนนะ แป้งจะหอมมากๆทุกคน แล้วที่ร้านนะคะ เขามีแบบอบกรอบด้วยนะคะ ให้มาพร้อมกับนมข้นชุดละ หกสิบ แป้งคือบางกรอบมากทุกคน แทบจะละลายในปากเลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลย และจากนั้นนะคะ ก็เดินมาเจอร้านยำวุ้นเส้นโบราณสูตรคุณยาย อันนี้ชุดละ แปดสิบ นะคะ ซึ่งหมูสับเขาอะรวนมาแบบละเอียด หมูค่อนข้างเยอะมันน้อยนะคะ แล้วที่ร้านเขาจะมีบริการคลุกให้ด้วย แต่ถ้าใครยังไม่กินนะคะ แนะนำให้ซื้อแบบแยกน้ำยำไปนะคะ ซึ่งตัวแพรนะคะ ชอบยำวุ้นเส้นแบบใส่หมูสับเยอะๆแบบนี้มากเลยค่ะ แล้วตัวเส้นเขานะคะ เหนียวนุ่มกำลังดี แล้วข้างบนอ่ะโรยเป็นหอมเจียวมาให้ด้วยค่ะทุกคน แล้วน้ำยำนะคะ รสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแบบพอดีพอดีเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นร้านหนังปลาแซลมอนทอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ชื่อว่าร้านพิมพิลามีกรอบ หนังปลาเจ้านี้นะคะ แผ่นค่อนข้างใหญ่ไม่ค่อยแตกละเอียดค่ะ หนังปลามีความฟูกรอบ อันนี้ถุงละร้อยซื้อสองแถมหนึ่งและจากนั้นนะคะก็เดินมาเจอร้านน้ำวุ้นใบเตยค่ะ ชื่อว่าปาปาโทฟูนะคะ ตัวนี้จะเป็นวุ้นแบบกรุบๆน้ำใบเตยนะคะ มีความหอมรสชาติไม่หวานมาก ดื่มแบบแช่เย็นคือชื่นใจเลยค่ะ แล้วที่งานนะคะมีร้านข้าวแกงด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านอารีรสเด็ดแพ้สั่งแบบกับข้าวราดข้าวสองอย่างถ้วยละเจ็ดสิบค่ะ ซึ่งกับข้าวร้านนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากทำน่ากินหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้แพรสั่งเป็นหมูผัดสตอกุ้งกับพะแนงหมูนะคะ ร้านเขาก็จะตักราดข้าวให้เราเลย แล้วเขาก็จะมีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะคะ สามารถตักเติมเองได้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวพะแนงนะคะ แพรว่ารสชาติแบบเผ็ดกำลังดีค่ะ แล้วก็ไม่ติดหวานจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญหมูค่อนข้างเป็นเนื้อมันไม่เยอะมากเท่าไหร่ กินคู่กับข้าวคือเข้ากันเลยค่ะ และร้านข้างๆกันนะคะ เป็นร้านขนมไข่โบราณ วันนี้แพรจัดเป็นขนมไข่อบกรอบมาค่ะ กล่องละหนึ่งร้อย ผิวข้างนอกกรอบข้างในมีความนุ่มๆนะคะ และจากนั้นก็เดินมาเจอร้านเฮียหงีกระเพาะปลาเยาวราช ของเจ้านี้นะคะ จะมีทั้งกระเพาะปลาปอเปี๊ยะสด แล้วก็ราดหน้า วันนี้นะคะ แพรจัดเป็นปอเปี๊ยะสดหน้าไข่ค่ะ กล่องละหกสิบ ตัวน้ำราดเขาจะมีกลิ่นหอมพะโล้นะคะ และจากนั้นก็เดินมาเจอร้านข้าวเหนียวมูนบ้านผู้มีรัน ของเจ้านี้นะคะ จะเป็นข้าวเหนียวมูนสีพาสเทลหน้าต่างๆค่ะ มีทั้งหน้าสังขยา หน้าปลาแห้ง หน้ากุ้ง หน้ากระฉีก ส่วนพวกข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวหน้ากรอยก็มีนะคะ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ แพรสั่งแบบกล่องกลางได้สี่หน้านะคะ กล่องละหกสิบ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จัดเป็นกล่องเล็กกล่องละหกสิบ เขาจะมีน้ำกะทิกับถั่วทอดราดมาให้แบบนี้นะคะ และถัดมานะคะ เป็นบ้านลานตาลค่ะ ร้านนี้จะเป็นขนมตาลจิ๋วกับน้ำตาลสด ขนมตาลจิ๋วนะคะ เนื้อนุ่มมาก กล่องละหกสิบค่ะทุกคน ได้มาหลายชิ้นเลยนะคะ ส่วนตัวน้ำตาลสดนะคะ แก้วเล็กแก้วละสามสิบ ซึ่งน้ำตาลสดนะคะ รสชาติหวานหอมดื่มแล้วเย็นชื่นใจสุดๆเลยค่ะ และร้านสุดท้ายนะคะ แพรแวะเป็น เจ พี กุยช่ายตลาดพลู สั่งเป็นอังท่อกล้วยนะคะ สั่งเป็นไส้ผักชิ้นละสามสิบห้า ที่ร้านเขาจะมีบริการทอดให้ด้วยนะคะ พอทอดออกมาแล้วแป้งเขาจะมีผิวกรอบๆ เนื้อข้างในจะมีความนุ่มหนึบ แล้วก็เป็นไส้ผักแบบนี้เลยค่ะ และใครที่มีคะแนน Terminal Reward นะคะ อย่าลืมแลกคะแนนเป็นส่วนลดค่าของกินในงานกันด้วยนะ และที่งานนะคะ มีจุดแยกขยะนะคะ กินเสร็จอย่าลืมแยกทิ้งก่อนกลับด้วยนะคะ